หน้าง้ำเป็นอะไร
ระเบิดได้แล้ว
อย่าปากเด้อ
หน้างอหน้าง้ำ
อย่าปาก
เอาละ ท่าประจำวิดีโอ เคี้ยวข้าวเปล่า
ยับยับแล้วคืน เอาแม่ปาก
นี่ ปากมันเดิมอะ
ไม่ ยำยำแล้วคืน
อืม
นายหั่นแล้ว
ใส่
หั่นแล้วจะกิน
มึงไม่ได้หั่น มึงหั่นดีแกงเนื้อ
อืมไม่
เดี๋ยว
นกก็มา ที่คีบหนูไปไหน
ก็วางอยู่เนี่ย
คิดทำให้หมด
เดี๋ยวกำลังหั่น
หมดมาแล้ว
เอาข้าวมากินนะ มด ข้าวมาดิ มันจะได้อิ่ม นี่ไปกินบ้านปลาแบก
ไปกินนู่นก็ได้ว่า หรือกินเหือน
บ่ายโมงเขาเลิกยัง
ต้องไปก่อนแหละไปเที่ยง
อืม ไปรับใครมาไงใครมันไปต่อมันไปขึ้นไปคนเดียวไม่ใช่ปะ ไปเอาใครมาเดี๋ยวพูด
ปลาสวายก็ยังไม่หมดเลยนะแกงซ่อนไว้นะ
เนี่ย
เออ
กูว่าแล้ว
ไม่หมดไม่ไม่รู้ทันมัน
อืม
หยิบซ่อนไว้ตู้นู่นฟังนู่น
อ่ะไม่รู้
ไม่งั้นมันกินหมดจะกินอะไรล่ะ
ใครรู้
อืม
ถาม
ใครจะรู้รู้หมด
อืม
ไม่แล้วหมดไม่แล้วพอแล้ว
ซื้อมายังแพง
เออแพง
เดี๋ยวว่าไม่ให้พูด
เขาเลิกแล้วมั้งพูดได้
ยัง
เรื่องอะไรยังต้องดู
ยังไม่ถึงสามนาทีเลย
ใช่ใช่นั่นใช่มั้ง
เดี๋ยว เครียดมันทำได้อยู่
เสร็จแล้ว ไม่ทำอะไร
เออใช่นี่มันเลยนี่
ไข่
ต้องไปเอาไม้แล้วเออ
ช้อนไปเอาช้อนมา
เอาอะไรมาจิ้มมันร้อนไปเสาะต้มมา ฮะหยิบเอา เดี๋ยว หายเอ้ยกูมือเพื่อนดิ
เดี๋ยวเยอะไปไหน
นี่ไง
พอไหม
หมดแล้ว
พอไหม
พอ อ่ะหยิบเอา ไปราดน้ำจิ้มป่ะนู่นน้ำจิ้ม ตักราดเอานู่นราดป่ะ พริกผงนะ
ไม่ใช่มันล้วนๆเลย
มีแต่มันแล้วหัวหมู เออตักราดเอา เออเสียบ สี่แยกนะมันมีร้านข้างนอกนะไม่ใช่ร้านอีเพียว พอซื้อได้